สวัสดีครับ วันนี้รายการ ถูกและดีมีที่ไหนเราจะพาไปชิม วันนี้เราพามาซอย สุขุมวิท65นะครับเขาเรียกซอยชัยพฤกษ์ ที่เนี่ยมีร้านบะหมี่เกี๊ยว ชื่อบะหมี่เกี๊ยวแชมป์โลก เส้นเขาก็ทำเองด้วยนะ อร่อยมากผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วที่นี่จะมีเอกลักษณ์คือเส้นทำเอง แล้วก็มีกากหมูมาให้ เกี๊ยวก็อร่อยนะครับ ไป เดี๋ยว เราพาไปกินกัน เดินตามมาเลยครับ หาง่ายๆนะครับ ร้านจะอยู่ตรงเซเว่นเลย เข้ามาจากปากซอย ตรงข้ามเซเว่นเลย เดินไปขายเลยครับ นะครับ ร้านอยู่นู้นเดิน
แกไม่ไหวแกปล่อยแล้วแกปล่อยได้หลายเดือนแล้ว4-5 เดือนแล้ว แกขยันแกขยันขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาท่านี้ครับบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
แห้งหนึ่ง
จ้ะ
แล้วเธอเอาอะไร แล้วก็เกี๊ยวหมูกรอบหนึ่งนะ
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงเกี๊ยวหมูกรอบจะนั่งฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นดีคะฝั่งนี้นั่งได้ไหมหนูได้เอาโต๊ะมาให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปเดี๋ยวเรามาดูว่ากับข้าวมาไงนะครับ เรามาดูอาหารที่เราสั่งกันมาแล้วนะ นี่ บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง แห้ง นี่กากหมูเห็นไหม เป็นชิ้นๆเลย เส้นบะหมี่เขาก็จะทำเองนะ นี่ แล้วผมก็สั่ง เกี๊ยวแห้งหมูกรอบมาอีกชามหนึ่ง นี่น่ากินไหม ส่วนนี่แฟนผมสั่ง เกี๊ยวน้ำหมูแดงจ้า เดี๋ยวอื่นเรามาซดซุปกันนะ จะบอกว่าร้านเนี้ยผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วจริงๆจริงๆอ่ะเจ้าของเดิมอ่ะเขาเซ้งร้านไปละ จะบอกว่าน้ำซุปที่เนี้ย ใส่กัญชาด้วยนะที่สำคัญ แล้วก็ตอนเนี้ยเจ้าของเดิมเขาเซ้งร้านมาละ เจ้าของใหม่เขาเป็นฝรั่งด้วยนะ ผมจำไม่ได้แล้วเขามาจากประเทศอะไร แต่เขาเซ้งร้านไปประมาณ200,000 กว่า ซุปเนี่ยก็จะหวานมากเลยนะ บอกเลย อย่าลืมนะ ซุปกัญชา บะหมี่นี่เห็นไหมเขาทำเอง บะหมี่ทำเองจ้ะ หมูแดง เกี๊ยวเขาก็ลูกกำลังพอดีนะ ครับวันนี้ไอเทมลับกากหมู เมื่อก่อนผมมาสั่งนะผมจะบอกเขากากหมูเยอะๆพ่อผมนี่สนิทกับเฮียเลย
หมูแดงกรอบรวมเลยไหมคะ
เจ้าของร้าน ราคาเงียบๆเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่า ตอนหน้าเราจะพาไปกิน ของถูกและดีที่ไหนอีก วันนี้เดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ ไปกินข้าวกันมาเลย